โอ้ไม่มีไฟเลยนะ ต้องชาร์จนะครับ
I know you told your friend you're not okay.
นะครับถอดออกนะครับ เสียบกลับคืน
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เป็น EP เกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะครับ แต่เป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์เป็นระบบ Standalone นะครับ ตัวของ Solar Lighting นะครับ หรือว่าไฟแสงสว่างโซล่าเซลล์นะครับ ระบบนี้เป็นตัวสปอตไลท์โซล่าเซลล์ซึ่งมีแผงแล้วก็ชุดอยู่ในรวมกันอยู่ในนี้เลยนะครับ จะถือได้ว่าระบบนี้เป็นระบบโซล่าเซลล์ขนาดเล็กที่สุด off-grid เล็กที่สุดนะครับ ที่หลาย ๆ บ้านอาจจะมีแล้วนะครับวันนี้ผมเลยถือโอกาสมาแกะกล่องรีวิวนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะครับ ยังไง ก่อนติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ รุ่นก็คือ HY 88560 นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ 60 วัตต์นะครับ ก็หน้าตาในกล่องข้างนอกกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องดูนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ระบบโซลาร์เซลล์แบบนี้มันเป็นระบบที่ติดตั้งง่ายที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ในราคาหลักร้อยนะฮะซึ่งก่อนที่ผมจะมารีวิวตัวนี้ผมเคยซื้อมาติดตั้งแล้วนะครับ ที่บ้านก็ตอนนี้ประมาณ 4-5 ปีนะครับ คือเขายังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ก็อาจจะมีเคล็ดลับนิดนึงก็คือในส่วนของตัวสปอตไลท์ผมจะติดไว้ในภายใต้หลังคานะครับ แล้วก็ตัวโซล่าก็อยู่บนหลังคา เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานเขาก็จะยืดขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้โดนแสงแดดตรงๆนะครับ แต่ ในตัวเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาสามารถกันน้ำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ที่เขาบอกไว้นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ ประหยัดพลังงานนะครับ เป็นพลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวนะครับ 2 ก็คือ Solar Battery Charging Zero Charge นะครับ ก็คือชาร์จไฟด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ไม่ต้องเสียค่าพลังงานหรือชาร์จไฟบ้านนะครับ 3 เป็นแบบคุณภาพสูงนะครับ อายุการใช้งานยาวนานนะครับ แล้วก็การเก็บประจุหรือเก็บกระแสเนี่ยสามารถเก็บได้นานนะครับ 4 นะฮะติดตั้งง่าย เอาง่ายๆนะครับว่าติดตั้งง่ายๆ ติดตั้งด้วยตัวเองได้นะครับ มีอุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็เป็นแบบรุ่นนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับ ก็เป็นพลาสติก body นะครับ ก็กันน้ำได้แน่นอน กันน้ำได้นะครับ IP 67 นะครับตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวนะครับ มีอยู่ 2 ตัวรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เป็นพี่ข้างบ้านนะครับ เขาไม่ได้อยู่บ้านแล้วเขาก็ฝากให้ผมติดตั้งให้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวผมติดตั้งให้เขาก็สั่งทางออนไลน์มานะครับ ราคาเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ก็น่าจะหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ในชุดก็จะมี แผงโซลาร์พาเนลนะครับคือแผงโซล่าเซลล์นะฮะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าตัวนี้แผงขนาดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีสายแถมมาให้นะครับสายจะอยู่ในชุดนะครับอยู่ที่ 5 เมตรนะครับผมลองวัดโดยประมาณนะอยู่ที่ 5 เมตร ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยไฟสปอตไลท์พวกนี้เขาก็จะไม่ติดห่างกันมากนะครับโดยส่วนมากเขาก็จะติด แผงอยู่ด้านบนสปอตไลท์อยู่ด้านล่างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ครับมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับข้างในนะครับก็จะมี ชิ้นแรกนะครับเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีตัวสปอตไลท์ นี่นะครับมีชุดน็อตให้นะฮะ เดี๋ยวแกะดูตัวโซลาร์เซลล์ตัวสปอตไลท์ก่อนนะฮะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคู่มือก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะบอกว่าติดตั้งยังไงมีพุกนะครับเนี่ยครับที่ผมบอกก็คือมันติดตั้งง่ายๆสายที่แถมมา 5 เมตรจริงๆเขาก็จะนิยมติดกันแบบนี้นะครับ ติดเสาแล้วก็แผงอยู่ด้านบนนะครับก็ช่วยบังกันฝนกันแดดบ้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีตัว connector ต่างๆให้นะครับอันนี้เป็นคู่มือนะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็ติดตั้งง่ายๆตัวนี้เป็นตัวสปอตไลท์นะครับก็จะเป็นแค่บอกว่า solar light กันน้ำ IP67 นะครับเป็นรุ่น 60 วัตต์ตัวนี้ก็จะเป็นชุดโคมเขานะครับ ข้างล่างน่าจะเป็น status ของ LED ไว้ชาร์จนะครับตัวนี้ก็เป็น LED ส่องสว่างนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรับรีโมทนะครับตัวดำๆเอาไว้รับสัญญาณรีโมทตัวนี้ แล้วก็ให้มาแบบนี้นะฮะ แค่นี้นะตัวนี้ข้างหลังเขาก็จะมีตัวยึดนะครับ แต่ body เป็นพลาสติกนะครับ ก็ น่าจะทนประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูส่วนของแผงบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวผมวัดจากกล่องให้ก่อนนะครับ ขนาด36เซนนะครับคูณ25นะครับ36คูณ25เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในนะครับว่ามันจะ ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ชุดเริ่มต้นนะสำหรับหลายๆบ้านนะครับ แกะออกมาโอ้โหตัวนี้ทำไมฝากระจุยเลยนะฮะ นี่นะครับฝาปิดหลังแผง อ๋อเป็นแบบสไลด์เข้านะครับ สไลด์เข้าแล้วก็ล็อกแบบนี้ นี่นะครับแกะออกมาก็จะมีขาให้นะขาล็อก แล้วก็มีรูน็อตตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องร้อยน็อตที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็จะมี jack connector เอาไว้ connector เข้ากับตัวโคมนะครับหลอดสปอตไลท์ให้ดูงานด้านหลังนะครับ ก็จะงานระดับหนึ่งนะครับโครงแผงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านหน้านะ ขนาดแผงเดี๋ยววัดเลยแล้วกันนะครับ ก็35เท่ากับกล่องนะครับ35คูณ 23.5 นะครับ ขนาดแผงโซล่าเซลล์ ครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลชุดนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ให้มาประมาณนี้นะครับมี น็อตให้นะฮะแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลให้นะครับมีตัวแผงแค่นี้นะครับ ก็รีโมทนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับรีโมทก็ใช้งานง่ายๆนะไม่ต้องศึกษาคู่มืออะไรก็ได้นะครับนี่ปุ่มเปิดปิดนะครับอันนี้กรณีเราจะใช้เป็นสวิตช์แสงนะครับ auto ก็กด auto ไปสิ้นแสงพระอาทิตย์นะครับ3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วก็อันนี้สุดท้ายนี่จะเป็นเปิดตลอดนะครับหลังจากสิ้นแสงจนพระอาทิตย์กลับมานะครับอันนี้คือ auto จนถึงเช้านั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มแสงลดแสงนะก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้เพิ่มอันบนลดนะครับลูกศรชี้ลง 3A นะแบต 3A 2 ก้อนนะครับเขาแถมมาให้นะครับรุ่นนี้ดีหน่อยเขาแถมมาให้ แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาไป เขาเรียกว่าอะไรเอาไปชาร์จกับพระอาทิตย์ก่อนนะครับชาร์จเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาติดตั้งช่วงเย็นๆนะครับให้อากาศมันไม่ร้อนมากนะฮะ ครับเดี๋ยวมาประกอบขายึดแผงกันก่อนนะครับ แกะน็อตที่เขาให้มาเลยนะครับ อันนี้เขาจะให้พุกเป็นพุกยึดผนังซีเมนต์คอนกรีตนะครับ4ตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นน็อตร้อยขาแผงโซล่าเซลล์นะครับเป็นแบบหางปลานะครับมี2ชุด ซ้ายขวานะครับ ก็วิธีล็อกก็ล็อกเข้าไปง่ายๆนะครับร้อยน็อตเข้าไปเลย ต่อไปก็หมุนน็อตหางปลาเข้าไป เดี๋ยวต่อไปนะครับก็ใส่แบตเตอรี่ที่รีโมทนะครับ เพื่อ test นะว่าเขามีไฟให้หรือเปล่านะครับตัวโซล่าพาเนลเดี๋ยวผมจะลองเปิดเลยนะครับว่ามันมีไฟมาบ้างหรือเปล่านะครับโอ้ไม่มีไฟเลยนะต้องชาร์จนะครับก็เมื่อกี้นะครับประกอบแผงนะครับขาด้านหลังนะครับประกอบมันก็จะพับได้แบบนี้นะครับเพื่อเราไปติดตั้งตรงเสาหรือว่าบนหลังคานะครับแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ด้านล่างลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเชื่อม สายไฟนะครับเข้ากับตัวของ หลอดไฟนะ จริงๆถ้ามันอยู่ในระยะใกล้ๆนะครับเราก็ไม่ต้องใช้สายพ่วงนะครับ ก็คือพ่วงเข้ากับตัวหลอดได้เลยโคมได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็สถานะไฟชาร์จขึ้นแล้วนะครับก็คือแสดงว่าแผงนี้มีกระแสไหลเข้าตัวของโคมเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปทิ้งไว้ตรงแดดนะครับให้เขาชาร์จให้เต็มก่อนนะ แล้วค่อยใช้งาน ลองเปิดดู มันยังไม่รับนะตอนนี้ น่าจะไม่มีไฟเลย โอเคเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับมี2โคม ครับ ต่อไปก็ทดสอบการชาร์จนะครับ เอาแผงไปตากแดดไว้นะ แล้วก็ ตัวสปอตไลท์นะครับ ก็ไว้ในร่มนะ ก่อนติดตั้งนะครับ ควรทดสอบก่อนนะว่ามันใช้ได้บ้างนะครับ ครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ สองโคมเลยนะ เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับ นี้เปิดด้วย manual นะครับ เปิดปิดเลย แล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ให้เลือกเป็น auto ดีกว่านะครับสำหรับไฟหน้าบ้านกด auto ปุ๊บอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งสัก 5 ชั่วโมงกำลังดีนะ แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เขารับคำสั่งเรียบร้อยนะครับ จะกระพริบ1ครั้ง ก็หลังจากสิ้นแสงอาทิตย์นะครับ เขาจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ เดี๋ยว test จากโคมนี้นะครับ ผมจะลองปลดสายว่าเขาจะทำงานอัตโนมัติหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ถอดออกนะครับ เสียบกลับคืน เขาเช็คว่ามีแสงแดด รุ่นนี้ค่อนข้างเร็วนะครับ มีแสงปุ๊บตัดทันที โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเอาแผงขึ้นไปติดตั้งก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นบนหลังคานะครับ นี่คือหลังคาที่เราจะติดแผงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยึดเข้ากับน็อต ของกระเบื้องรอนคู่นะครับ น็อตรอยกระเบื้องรอนคู่ ก็ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวจะล็อกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับร้อยน็อตเข้าไปเลย ง่ายมากๆ แล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really
นี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ 2 ชุด
wanna love me,
โคมโซล่าเซลล์นะ
all the highs
ติดตรงนู้นนะครับส่องออกข้างหน้าแล้วก็ส่องเข้าตัวบ้านนะครับ
but I can't control
นี้จัดการให้เขาเรียบร้อย
by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.